อ่ะพาชมต่อ ถัดจากร้านดวงใจเราเดินกลับ ไปที่ลานกางเต็นท์ ภูหินร่องกล้า บิ๊กไบค์ มีบ้านพักด้วย สีลายพรางนี่น่าจะเป็นเต็นท์ของอุทยาน สำหรับให้นักท่องเที่ยว พาเข้าไปกลางวงเลยแล้วกัน สีชมพูเจ็บๆ เค ทู หรือเปล่า เค ทู Explorer มีเปด้วย คึกคักกันจริงๆ
มาแล้วมาแล้ว เอานี่ครับ เอาน้ำหนักครับ
อันนี้นมข้นนะใส่ไปนมข้น
โอ้ยพูดเย็นเลย
เนี่ยยังตามมาชงกาแฟกิน
นมข้นหรือนมข้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังนิดนึงนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหมิ่น
ไม่ ผมเคยโดนมาแล้วนี่ตามลูกเนี้ยของใครไว้ ผมโดนของชาวิทว่ะ
ใช่มันเล็ก อันนี้มือสุด ตอนนี้มือสุดท้าย
ดึงไปหลัง
เปลี่ยนเปลี่ยนอันอื่นได้ไหมโอ้โหเสียวอ่ะ
นี่ไม่ได้เป็นไรลองอยู่
เมื่อกี้ก็ทำแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ก็ทำแล้วไปทีนึงแล้วเสร็จไปแล้วน้ำหนึ่ง
ไหวเหลือเกินเนี่ย
เดี๋ยวอ้วกอีกแล้วเดี๋ยวอ้วกอีกแล้ว เมื่อกี้อะไรนะ
มาแล้วโปรมา
เมื่อกี้เมื่อกี้อสุจิคือน้ำที่สะอาดที่สุด
เฮ้ยจริงๆมันอาจจะเป็นงั้นนะไม่ผ่านอะไรเลยนะ
ไม่ผ่านอะไรเลย
ผ่านมาจากแหล่งผลิตแล้วก็
มันกลั่นมาจาก
จากแหล่งใจแล้วก็
พี่ถามคนของพี่หรือเปล่า ว่าพี่ชอบไหม โอ้โทษครับโทษครับโทษ
อ๋อโอ้โหเฮีย
I'm sorry
มึงมึงนอนกันอย่างนี้นะมึง
เออถ้านอน
กินบ้านกินเมืองเลย โอ้โหตาย
เขาบอกเขาบอก
เฮ้ย
เขาบอกก็ดีแล้วเขาบอกเบาเบาลง
ได้
อ่าเรียบร้อย
ครึ่งนะแล้วตีสี่ครึ่งยังไม่มีเสียง มันจะเริ่มมีเสียงตอนตีห้ามันแบบเป็นกติกาเป็นกฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์คือตีห้าส่งเสียงได้พอพอตีหกเนี่ยไปหมดแล้ว หกโมงไปหมดแล้ว
เฮ้ย
เจอสาวเต็นท์
เขามาแล้วเว้ย
นอร์ดิก
นอนก็นอนไปดี
โผล่มาทักทาย
อื ม
มึงจะส่งเสียงเออกูไม่ได้กูไม่ได้ผิดกติกาอะไรนี่หว่า
เห็น ไม่ได้ผิดกติกาที่นี่
บ้าคุยเสียงดังเนี่ยโวยวาย
ที่นี่นี่หกโมงเนี่ยนะเขา
มันสว่างแล้ว
อีนี่
กติกากลางคืนนู่นกันโน่นนะ
มันสี่ทุ่มอ่ะ
เออ
สี่ทุ่มโน่นหน่วยดูดีกติกาดี
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็อาจจะเป็นคนมือใหม่
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวพี่ตามไปไปเจรจานี่นะ
ไม่ถ้าผมเจรจานี่ เขาตอนผัวเมียทะเลาะกัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องส่งส่งเฮรันยิกไป
อ่าผัวเมียทะเลาะกันนี่ เขาจะบอก
โอ้ยเราก็คุยกันธรรมดานะเนี่ยไม่ใช่จะ
ผมวิธี
มันมันเกิดจากกล้องมันเกิดจาก
หัวเราะ
ลองนิดหน่อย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 
กล้องจากกล้อง
เหรอ
แล้วพอดีมันมีเรื่องอสุจิเข้ามาด้วย
มันจะเป็น
มันหิวเว้ย
เออ
มันมีสกิ
อ๋อ
พี่ก็ชอบลากลง